มาเสไปไหนกันไหนจ้ะ 4,000 บาท
ไอ้เจมบอกว่าสิเรื่องเพราะว่า เขาจะไปสป.ลาว
ครับ
ซื้อเขาบ่
ขอบคุณหลายๆใช่
ว่าหลังกล้อง อุ้ยต้มลาบก้อยน้ำตกส้มตำเนื้อย่าง ซอยจุลาบโอ้ตับพี่น้องเอ้ยซอยจุเบิ่ง ได้แล้วเนาะ
ครับผมว่า
จานไม่เอาอ่ะ
ขอบคุณมาก
ห้ามมา
ครับผมว่า
จานไม่เอาอ่ะ
ขอบคุณมาก
ห้ามมา โอ้ย
แต่ว่าจิ้มเขาได้ ครับ
อืม
ดิบๆเลยนะ
จิ้มเลยไม่ใช่ไร อืม
ผ่าน ลาบปลาหมึกไม่บอก
อ่ะ
ลาบปลาหมึก ลาบ อันนี้เนี่ยพวกต้มยำเนี่ย นี่เอาบอก ผมยัง
บางตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินป่ะ
ลองดูครับ
เอาลองดูหน่อยเอา นี่คือหลานชายพี่หวังนะครับ ซันเนอร์ซุปเปอร์เจ๋งเขา เอา ลองครั้งแรกในชีวิตเลย ไปเนี่ย
ครับครับ
มันนุ่มอยู่
นุ่มไหม เหรอครั้งแรกใช่ไหม
หวานนุ่มหวาน
ผมก็เพิ่ง
บาดมาได้ยังไงเนาะพุ่นน่ะโอ้ย
โอ้ยแต่งตัวเป็นพี่พอไปเลย
บาด
ตกฝนตก
เอามา โอ้
แหม
นั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
ขอบคุณครับท่านเจ้าภาพครับ
โอ้มาคู่กันเนาะ ปั่นไม่กอบเนาะ บ่แม่นกอบไม่เด้ไม่กอบ
ไม่ครับ
โอ้มาคู่กันเลยเนาะเพิ่น เอ้ย เอาละบาดโอ้ตับตอนบางไงได้พ่อ
โอ้วันนี้
บอกแล้วบอกแล้วแล้วได้สโอ้ เอากินกินพี่ไอ้ เอาละพี่ไอ้สินำแล้วพี่ไอ้
ครับ
นี่ก็คือ เด็ดขาดปอพงสว่าง
เสือจวงเสือจวง
เด็ดดวงได้ตับมันสดป่ะ
อืม แซ่บแซ่บ
ช่วยกันก่อนเล่นแต่โทรศัพท์นะ เป็นแนวใดเด้อ ผมตำหุ้งเอาตำหุ้งไป
ตำมาตำโอ้
วางก่อนโทรศัพท์วางก่อนอย่ามามึงอย่ามา
อยู่ของผมไก่อยู่ถึงอยู่
เสียงอย่ามา เอา มียังอยู่บ่เนี่ยฮะ อันเห็นซ่อนสันไป เห็นซ่อนสันแล้วบ่
คุณสร้างครับกินข้าวครับคุณสร้าง
มา โอ้ยเป็นไงคมเสี่ยวยังหยิกสั่งเด้อ ไอ้ พลายเสี่ยวยังหยิกไอ้บักเบื้อ บักเน้นค่ำมันยังเน้นค่ำ
<laughs>
ก้อยท่านมาได้เหลือก้อย เหลือก้อยกับซอยจุกับมาอยู่
เล่นครับ
โอ้ ท่านมาอยู่เอามึงขัดใจมึงบันนันบ่เน้นค่ำ
<laughs>
เพิ่นเลียว เอาแล้วบ้านนี้ต้มเนื้ออันนี้แก้วขมขมบ่ แก้วขมบ่ เจ้า
น้ำตกเนี่ย
น้ำตกเนื้อตำแตง
ตำแตงของพี่
น้ำตกเนื้อฝั่งโน้นนะ น้ำตกเนื้อมันนี่เหลือแต่ก้อยเนาะแล้วก็ครบเบิด โอ้ปวดแล้ว
ครับแซ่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 บ
ถูกใจพะเงี้ยหัวล้วนแล้ววันน่ะ เพื่อนพ่อคอย อุ้ยต้มลาบก้อยน้ำตกส้มตำเนื้อย่าง ซอยจุลาบก้อยส้มตำ
ครับ โอ้ยสุดยอดเลย
ถูกใจพะเงี้ยหัวล้วนครับบ้าน
<laughs>
อ้วนน่ะน้ำตกเนื้อครับ แบบอยู่ก็ได้
ที่เราเดี๋ยวแก้วมันต้องไปลำตัก ครับอยู่ครับ
ครับอาจารย์
ไม่เด็ดไม่เด็ดไม่เด็ด ถ้าผมแล้วถ้าผมจูงวัวเข้าได้นะผมจูงวัวเข้าท้องผมแล้ว
อาจารย์ เอาบ้าง ในอาจารย์เป็นไงบ้าง
เฮ้ยมาแล้วของ
พอได้ไหม บางพี่ว่าจะขายฝั่งเราฝั่งทนหน่อยหาที่ก่อน จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะเปิดร้านลาบ ข้างหลังเปิดยิมเล็กๆไหม
แต่ไม่เยี่ยมเลยเป็นที่เสร็จแล้ว
ฝั่งทน ได้บ่ ฮะ
ขอน้ำแข็งนะเมิกเมิกเมิก
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านลาบบ่ได้บ่
น้ำแข็งนะครับน้ำแข็งน้ำแข็ง
เป็นหยังหมูหลาย เขาย่องบาทเดียวให้ฟรีเลย นี่แหละนิสัย บ่คือคนบางคนผมย่านผมคือคนบางคนบ่
ที่คนบางคนก็ขายคือกันเนี่ยเขาย่องมาได้ก็ให้เขาแถมฟรีให้กัน
แม่น เอิ้นน่ะ
เขากัน
มื้อนี้ครับ ลาบก้อยส้มตำตำฮุง ย่างลิ้นย่างเนื้อตำฮุงตำแตง กินเบิดได้อพี่น้องด้วยเขา
ได้ที่ละ
บ่ได้เป็นได้ไหม
แล้วเปลี่ยน
แซ่บป่ะ
ได้ไปครับ
โอ้ตาผลยิ้มไปแล้วครับ กินในเบิดแล้วโอ้ยเบิดอีหลีวะ
อะไรเร็ว
เอาแล้วบ่ บ่ได้หยอกบ่ได้หยอกอาจารย์ไม่ใช่
บ่ยอกบ่ยอก
ครับเงินบ่ได้ให้อาจารย์เชื่อ หลาตาแดงตามจับวันฉลองลายแชมป์นะเนี่ย ว่าเดี๋ยวเราก็เอาไปปั้นสล็อต หยอกอาจารย์ท่านพี่น้ำเนี่ยก็นับถือ ตำพ่อผู้หนึ่งคือกัน บอกให้ย่างย่างมึงคือบ่ย่าง ฮะ จะไปสัวเสียไป 48,000 บ้านฮะ
คนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกันครับ
ผู้ใดมาคมอ่ะ
ครับ
อย่าว่ามันเด้อไผก็ได้
นะ
มันบ่ย่างก็สร้างมัน มึงเป็นหยังคือบ่ย่าง
บ้านเดียวกันป่ะ
บ้านเดียวกันครับกาฬสินธุ์ครับผม
เมื่อเที่ยง
ครับไว้นอนวินครับ
บ่ได้นอนเว้นมึงออกโรงเรียนแล้วนะ มึงอย่าอ้างว้างบ่ได้นอนเว้นเด้อ เฮ้ยกูจะขามเอามึงจะว่าอะไรบ้างเนี่ยคนจังหวัดไหน
นี่ คนบ้านเดียวกัน
คนหยัง คน
กาฬสินธุ์ครับ
อย่าว่าประคมเด้อสัตว์ โอ้ยมันเกลียดเด้อคำนี้
พี่หลองขอบคุณพี่หลอง
ยิ้มละไป ครับว่าไปพักวันไปน้องลาไป
ไปโรงเรียนนั่นเศร้า
ครับสวัสดีครับลูกไป
เอายังไปกินอีกบ่
พ่อแล้วครับ
ไป
อิ่มแล้วครับ
โอเคคนอย่างมึงนะบอกให้เดินก็บ่เดินกูเสียมึงหลายเที่ยวแล้ว คนอย่างวัดเด้อมึง คนอย่างวัดเด้อ เออบ่ว่าไปกลับเลยกลับคนกาฬสินธุ์บ่ว่ากันสีสั่งยังไปกินมาเนี่ย
ครับ
เอา
อิ่มแล้วครับ
เยี่ยมแล้วบ่
เอาแต่เงินครับ
ฮะ เอายังก็
เอาแต่เงินครับ
เอาแต่เงิน
ครับ
เอาใน มวยวันฉลองก็บ่ได้ส่งขัวแต่เงินแหม่
มาแม่มันจะร้องได้เงินหลายครับ
แต่เงินหยังเงินหยังหลาย
ลูกใต้เนาะลูกใต้
เงินใครหยังหลาย
ได้บอลหลายได้
งานก็บ่ได้เฮ็ดนั่นไปว่าบ่อีกได้หยัง
ได้หลาย ได้เงินหลายครับ
เงินหยัง
เงินเลี้ยวเงินนั่นล่ะ
เงินเลี้ยว
ครับ
เออ
ได้หลายแสน
ก็สั่นพี่ไอ้ไปได้บ่ล่ะไปตำนานเอาสิจ้างเอาทั้งสองนะ
บ่ไปครับไปไม่ได้ไปไม่ได้
ตำรวจมาหาเจนึงก็สิไปหยังกันสมุนให้เงินสิไปดัง
เอาไปซื้อข้าวครับ
ซื้อข้าวบ่
ครับผม โอ้ขอบคุณหลายๆลูกใต้
บ่หลังกล้อง
มาให้ของคือเด้อ
ข่อยไปเอาน้ำขึ้นเบิด ข่อยไปน้ำขึ้นเบิด
ให้ได้แล้วล่ะ
ความหลายเจริญเจริญเด้
ให้แล้วให้ได้บักลา
อเจริญ
ได้อีกเป็นแสนเป็นล้าน
อันนี้ก็
ให้1,000ให้เงินขึ้นเป็นแสนเป็นล้าน
ไอ้มาคำพูดก็จะเริ่มมา
บ่แม่นขอบคุณหลายๆ
เห็นไหม หาคือเอาไม่ละ
เอาให้ได้ขึ้นร้อยล้านพันล้านเลยสาธุ
สาธุ
เห็นบ่
เห็นว่า
คนดีเนาะ
ใส่ไว้เด้
ไม่
คนดีของสังคมมึง
ฉลองให้สิบ่ใส่เด้
เออ
บ่ได้ว่า
อันนี้ก็
วันสองบ่ดีนะวันสองดี
เงินมันฉลองให้สิใส่นี่ไว้ไผบ่เหลี่ยมบ่ได้เลย ตีเลยเพราะว่าไผก็สร้างตีอย่างเดียวเงินมันฉลองไว้ดี
บอกคือจังมันฉลองมาให้เนาะ ก็ให้ดูดอก
โอ้ยมันฉลองให้เลย
ขอบคุณหลายๆครับ
เอาขึ้นมาบัดเดี๋ยวละกล้องมึงปิดเลยปิดเลยมาข่อยทั้งตายสิเอาขึ้นมา เอาขึ้นมา มา
ว่าไป
มาท่านประธานซื้อมา มีสิทธิ์หนึ่งอยู่อ่ะ
ยังอีก
ซ้ำนะตั้งบาท
660
โอเค
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับ
ไอ้ติดตามเจ้าทุกช่องทุกช่องแล้ว
ได้ วันตะบาท
เดผมบอกแล้ว
เมื่อใดตะบาท
ผมชนะ
3,000บ่วันนี้มัน เจ๋งว่าสิเลี้ยงแต่ว่า
ไหน ผมเลี้ยงผมเลี้ยง
ฟัง
ครับ
ไอ้เจ๋งบอกว่าสิเลี้ยงเพราะว่าเขาจะไปสป.
เอาเนี่ยทำใจเขา ทำใจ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 
ลาว ไม่คือว่า
ทำใจเขา
เจ๋งว่าสิเลี้ยงแต่ว่าเจ๋งบอกว่าสิเท่าใดก็ไม่ได้
มาว่า ไม่ทำใจเขา
บ่
น้องนุ่งเขา
ซอย เจ๋งไม่ได้อ่ะ
ทำดี
มันเท่าใด 3,000 ได้เมื่อกี้ ไอ้ซอย 2,000 ซอยเจ๋ง บ่เอาเจ๋ง
พี่
ไอ้ให้บ่
หัวใจ
เอาน้อง
ผมเลี้ยงนะเบา
เอาไว้ค่านี่ไป
พี่ร้องดีดีครับผมครับ
มัน 3,000 ตอนน้องว่าจะเลี้ยงกระบอกในคำว่า
พี่ร้องนี่คือว่า สุดยอดมากนะ นับถือ
3,000 ไว้กินไว้ใส่อย่าไปซื้อแต่น้ำกระท่อมไรมึง
ก็ได้กินก็ได้กิน
หยอกไอ้บ้า ไอ้เพิ่นเลยตีเพิ่นแน่
5 บาท
เอาสิปิดคลิปแล้ววันนี้ก็สิขอพรพญอนุรักษ์แชมป์โลก
มื่อนี้บักลาก็มาเลี้ยงลาบเลี้ยงก้อยเนาะ
แชมป์
บัดนี้มามัดไข่เด้อขอให้บักลามีแต่โชคแต่ลาภ อายุมั่นขวัญยืนเด้อลำลำรวยๆเด้อไปใส่มาใส่มีแต่คนหักคนแพงเด้อลำลำรวยๆรวยเป็นร้อยๆล้านสาธุ
สาธุ
อนุโมทามิ
ตึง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  เอา